สวัสดียามเช้าพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมให้หัวอาหารปลาครับ บรรยากาศอยู่สวนเกษตรพ่อเพียงครับพี่น้องบนประเด็นพ่อครับผมกับบ่าวน้องจากกรสจีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้านะครับเนาะกาวาวห้องครับผม นกก็ออกจากห้างหาอยู่หากินครับผม คือ มนุษย์เท่านะครับเนาะพี่น้อง ให้เหยื่อปลาเหยื่อกบ มาดื้อมาดื้อมาดื้อ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกปองปลายพี่น้องทุกผู้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งกันเนาะเนาะ อ่าสุขีสุขสันต์ส่งถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับพี่น้องอันใดบ่ดีก็สิมันไปในปีเก่าครับผมจง หาแต่แนวดีเข้ามาเนาะเนาะพี่น้องเนาะอ่าเอาพี่น้อง เมืองสีเอินปลาขึ้นมาเก๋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 า มาดื้อ เก๋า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 มาดื้อ มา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  เสามากอะแดดเริ่มออกแล้วครับเนาะ แดดมือนี้สีแห้งอยู่ด้วยครับผม แต่กะขี้เมฆหนาเป็นบางส่วนครับผม ปลาดุกหน้าเต็มซาแล้วครับ หัวเหลืองใจวายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ใหญ่ หน่อยใหญ่ครับผมมันบ่ค่อยสำคัญ ปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนครับผม อืมทั้งผีพอแค่นี้ก่อน ในหลงน้ำเนาะเนาะ นี่จะลูกปลาเลยครับ หัวปลาดุกครับผม ว่ามันจะกินได้ทั้งหมดทุกพันปลาเลย เอ้าควายรุดมาเลยไส จงใช้ชีวิตให้มีความสุขครับผมอยู่คนเดียวก็มีความสุขพี่น้องเพราะว่า ช่วงทุกมือนี้ เขารณรงค์ว่าให้อยู่กันเป็นกลุ่มเนาะเนาะ แล้วก็ โรคระบาดก็หลายครับผม อยู่เมื่อใดก็มีความสุขครับผมถ้าเราทำตัวให้มีความสุขบ่จำเป็นต้อง อ่าเขา ไปหาสังสรรค์หาหยังกันครับผม อ่า อืมครับผมเฮ็ดให้มีความสุขก็มีความสุข พันกบครับ เริ่มออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย รถไฟเนาะเข้ามาในสวน ผู้ใหญ่สิงห์เนาะ กระใบพี่น้องกระใบ ควายพ่อครับผม โอ้ ร่องน้ำปีนี้นะครับร่องสวนมะพร้าวนะครับปลาหลายแห้งครับผม ปลาคักในดีเลยครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ ขาวกำลังงามครับผม ใช้เป็นสิงขนเฟืองมั้งครับ อืมเราไปขนเฟืองเรา เราอัดฟางครับ ข่าวมันสีไปงามตั้งขนาแห้งครับ ปุ่นทางดำนาครับ มีสูบแล้วครับผมเดี๋ยวสูบหวยใส่ก็ได้น้ำคือสิบกดอกน้ำบาดาลเท่ากับมีครับพี่น้อง ถึงตอนนี้สิบ่ท่าน พอเพียงแต่ต่อไปนี่ก็สิเพียงพอครับผมพี่น้อง เพียงพอในสิ่งที่ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมีอาหารการกินภายในสวนเราเนาะครับเนาะ ผลไม้หมากใหม่ครับผม การเกษตรนี่วันมือหนึ่งมือเดียวนี่ มันบ่สำเร็จเลยครับผมนอกจากเขาสิปลูก อ่าผักปลูกผักก็ยังใส่เวลาเนาะครับเพราะอ่ายี่สิบมื้อสามสิบมื้อก็ได้เก็บ เกี่ยวผลผลิต อย่างผักกาด บักเขือนี่ก็ หกสิบมื้อหรือว่าเก้าสิบมื้อเนาะครับเนาะเออ แต่เลี้ยงปลานี่ก็ใช้เวลาเป็นเดือนแหละครับผม แต่ปลาธรรมชาติเลี้ยงแบบในธรรมชาติแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม คันห้ามบ่สู้มันก็ บ่สำเร็จนะครับเนาะเราต้องสู้ต่อไปครับ ขอให้มีอยู่มีกิน เนาะครับเนาะ และก็ฝากติดตามผลงานสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินเพาะนะครับพี่น้องบ่าวหนองจากวันสายจิตครับผม ฝันของเฮาครับผมมากเกินครึ่งแล้วครับ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะไม่ได้ไม่กินเฮาก็กิน ได้ครับผมไม่กินเท่ากับ มีอย่างใดกินได้เท่ากับกินไปครับเนาะพี่น้องเนาะ อยู่คนเดียวนี่สบายใจดีเลยครับพี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาก็ สิไปคบหาสมาคมก็ยากครับผมเพราะว่า เขามีครอบครัวเนาะพี่น้อง ทำเพื่อครอบครัวไป ยาม นั่นแล้วก็ คอย แสวงหาความสุขสิไปนั่ง ออกหากออกหยังกับอะไรเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมแบบสิก็มีความสุขแล้วครับพี่น้องอยู่คนเดียวแหละสบายใจดี หมู่หลายกะ ลำบากใจ ครับเนาะต้องเตรียมการต้อนรับต้องหยังอีกอืม แล้วก็บ่มีเวลาได้เฮ็ด งานเต็มที่ หัวอาหารนี่บ่ต้องให้กินหลายครับผมมันเป็นสาแบบธรรมชาติ ทั่วถึงบ่เนาะปลาหลายปะนี่ เอาอาหารให้เพิ่มกันครับ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่าบ่าวหนอเทกรสายเย็นด้วยครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งทุกปูสันครับผม ต้นไม้ก็ ใส่เวลา หมกม่วงก็เริ่มออกดอกแล้วครับผมพุ่นออกดอกแล้ว หมกม่วงมะพร้าวเริ่มออกดอกแล้ว